ก้าวเข้าสู่ครึ่งหลังของเดือนมีนาคมแล้ว สิ่งใกล้ตัวที่คิดว่าทุกคนควรรู้ไว้ คือ ห้า ธนาคารดังประกาศล่วงหน้า วันไหนเวลาใดแอปพลิเคชันจะโอนเงินหรือทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้ รู้ไว้ล่วงหน้าเช็คก่อนว้าวุ่น ข่าวสด Recap จะสรุปให้ฟังค่ะ ห้า ธนาคารชั้นนำของประเทศไทยได้ออกประกาศปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว ในช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า ธนาคารนั้นได้แก่ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคารออมสินนั่นเอง แต่ละธนาคารได้แจ้งให้ลูกค้าทราบถึงช่วงเวลาการปิดปรับปรุง เพื่อให้ลูกค้าเตรียมรับมือล่วงหน้า ธนาคารแรกธนาคารกรุงเทพ แจ้งปิดปรับปรุงระบบในวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมย้ำนะคะ สิบหก มีนาคม งดบริการโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ ในช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้า ย้ำอีกครั้งค่ะ ตีหนึ่งครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้า ของบริการโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ และในช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสี่งดให้บริการดังนี้ บัวหลวง iBanking Biz iBanking บริการตัวแทนธนาคาร บริการ คิว อาร์ Payment บัวหลวง เอ ที เอ็ม และเครื่องบัวหลวงฝากถอนอัตโนมัติหรือ ซี ดี เอ็ม และ เอ ที เอ็ม บริการรับเงินโอน ฝากเงินและชำระค่าสินค้าและบริการจากต่างธนาคาร เข้าบัญชีของธนาคารกรุงเทพ บัตรเดบิตทุกประเภททำธุรกรรมไม่ได้ เช่นเดียวกับบัตรเครดิตทุกประเภททำธุรกรรมในช่วงตีหนึ่งถึงตีสี่ไม่ได้ ธนาคารต่อมากรุงศรีอยุธยา แจ้งปรับปรุงระบบในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลาตีหนึ่งถึงตีห้า ย้ำนะคะ ตีหนึ่งถึงตีห้า บริการที่ปรับปรุงมีดังนี้ เอ ที เอ็ม โดยเฉพาะในส่วนบริการกดเงินไม่ใช้บัตร Mobile Banking Internet Banking เคปบายกรุงศรี Mobile Application Internet Banking สำหรับลูกค้าธุรกิจหรือกรุงศรี Biz Online และ Mobile Banking สำหรับลูกค้าธุรกิจหรือกรุงศรี Biz Online Application ถัดมาธนาคารกสิกรไทย ปิดบริการชั่วคราววันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลาตีสามถึงหกโมงเช้า ย้ำอีกรอบค่ะ ตีสามถึงหกโมงเช้า บริการที่จะใช้งานไม่ได้คือสแกน คิว อาร์ รับหรือโอนเงินต่างธนาคาร จ่ายบิลและสแกน คิว อาร์ Code บัตรเครดิตใช้งานไม่ได้ ถอนเงินสดด้วยบัตรเงินด่วนหรือ Express Cash การชำระค่าสินค้าหรือบริการด้วยบัตรเงินด่วน Express Cash รวมทั้งบัตรเดบิตกสิกรไทย ธนาคารที่ สี่ ธนาคารไทยพาณิชย์ แจ้งลูกค้าว่าจะปิดปรับปรุงแอปพลิเคชันร้านแม่มณี เข้าแอปไม่ได้ ชำระเงินเข้าบัญชีแม่มณีไม่ได้ ในวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม ช่วงเที่ยงคืนถึง หกโมงเช้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ช่วง ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน และวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ช่วงเที่ยงคืนถึงตีสาม พอพ้นเวลานั้นแอปก็จะกลับมาใช้บริการได้ตามปกติ ธนาคารสุดท้ายธนาคารออมสิน แจ้งปิดปรับปรุงชั่วคราววันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เวลา ห้าทุ่มถึงตีสองครึ่ง ที่จะใช้บริการช่วงนี้ไม่ได้คือ MyMo โอนเงินระหว่างธนาคาร โอนเงินพร้อมเพย์ เติมเงินพร้อมเพย์ ชำระค่าสินค้าและบริการพร้อมเพย์ รวมถึง Bill Payment เตือนเพื่อจ่าย ตรวจสอบการรับเงิน บริการ MyProm คิว อาร์ เอ ที เอ็ม และ เอ ดี เอ็ม Internet Banking แจ้งล่วงหน้าแล้วอย่าลืมจดกันไว้ให้ดีๆ ถ้าต้องทำธุรกรรมในช่วงเวลาที่เขาปิดปรับปรุงระบบชั่วคราว ชีวิตมันจะว้าวุ่นเอา ข่าวสด Recap สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ